สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์พระประจำวันเกิดคือพระปางลำพึง มีเมตตามหานิยมมีความสุขความสำราญ มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นสิริมงคล พระประจำวันศุกร์นี้หรือพระปางลำพึง เป็นพระพุทธรูปที่ อยู่ใน อริยบทยืนพระหัตถ์ทั้งสองข้างประสานกัน ยกขึ้นทับที่พระอุระ พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย บทสวดประจำวันศุกร์ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วย วาโทโนอะมะมะวา21จบ ปกติคนเกิดวันไหนย่อมมีสีประจำวันเกิดแต่ไม่ได้หมายความว่าจะใช้สีประจำวันเกิดได้ตลอดไป เพราะว่าสีต่างๆจะส่งผลหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีดังนั้นการเลือกใช้สีที่ให้คุณหรือให้โทษควรเลือกใช้สีให้ดีนะคะเพราะเลือกสีผิดชีวิตเปลี่ยนค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไรสีอะไรเหมาะกับเราสีอะไรที่ไม่เหมาะกับเราสีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดีเราควรละเว้นไว้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์อายุ11ปี20 29 38 47 56 65ปีนี้สีแห่งเดชนั่นหมายถึงว่ามีชื่อเสียงมีอำนาจมีวาสนามีบารมีมีความน่าเชื่อถือน่านับถือน่าเสื่อมใสนะคะให้ใส่สีชมพูไป จะไปคุยในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสมหวังความเจริญร่ำรวยความสำเร็จ ให้ใส่สีเขียวไป จะไปคุยในเรื่องของหลักฐานบ้านช่องที่อยู่อาศัยการเงินมรดก ให้ใส่สีม่วงไป ไปหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การเงินให้ใส่ในสี เทาสีดำไป สีที่ไม่ควรใช้เลยปีนี้คือสีฟ้าสีฟ้านั่นหมายถึงว่าสีของวันศุกร์ เป็นสีแห่งความอัปมงคลหรือสีที่ไม่ดีแปลว่าหดหู่ในความรักถูกค้อนถูกขอด มีปัญหาในขณะท่องเที่ยวมีปัญหาในเรื่องการเงินมีปัญหาในเรื่องของความรัก หดหู่ในเรื่องของความรัก แก้ไขดวงชะตายังไงดีใส่บาตรด้วยของหอมที่มีขึ้นคำว่าหอมธูปหอมกำยานข้าวหอมมะลิเก๊กฮวย อาหารมังสวิรัติผ้าไตร ทำบุญด้วยกล้วย รองเท้า ปล่อยปลาหมอ งดเว้นอาหารนะคะ หรือนั่งวิปัสสนาในทุกๆวันศุกร์สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาที่ 0990559651 นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ